เจ้าเนี่ยสายชาร์จเร็วที่ทำให้เราพกสายแค่ตัวเดียว พอให้มาทั้ง Lightning Type C และ USB ชาร์จได้ทั้งคอม แท็บเล็ต มือถือ ให้มาเยอะขนาดนี้แต่ราคาไม่ถึง 200 แถมยังทนไฟปลอดภัยมาก เจ้านี่คือสายชาร์จ 4 in 1 จาก Goojodoq ครับ มันทำมาเพื่อแก้ปัญหาให้เราไม่ต้องพกสายเยอะ มีหัว Lightning เปิดออกมาก็เป็น USB-C อีกฝั่งหนึ่งเป็น USB Type A เปิดออกมาก็เป็น USB-C เหมือนกัน แถมเจ้าเนี่ยยังชาร์จได้สูงสุดถึง 240 วัตต์ เดี๋ยวมาทดสอบกันให้ดู คือเรามีอะแดปเตอร์แค่ประมาณ 100 วัตต์ มันก็เลยขึ้นแค่ประมาณเนี้ย แต่ว่ามันชาร์จได้ถึง 240 วัตต์ หัว Type C to Type C เท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นหัว USB ปกติหรือหัว Lightning อย่างเงี้ย ความแรงของกำลังไฟก็จะลดลงไปครับ แถมลองดูความหนาของสายและความแข็งแรงนี่ดิ เทียบกับหลอดสตาร์บัคอันตัวใหญ่ๆอ่ะ มันยังเท่ากันเลยอ่ะ ยังไม่พอนะซิลิโคนที่เขาใช้อ่ะ บอกเลยว่ามันทนไฟมากเนี่ย ลองเทียบเผากับอันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นปะเวลาเท่ากันไอ้นี่ละลายแล้วอ่ะ แล้วคือชอบเจ้าของแถมที่เก็บสายไฟติดโต๊ะอันนี้มากเลย พอเราไม่ได้ใช้อ่ะเราก็ปล่อยให้มันไหลลงไป แล้วมันจะล็อกหัวไว้อย่างเงี้ยสะดวกมากๆ เขายังมีตัวที่เก็บแบบซิลิโคนอย่างนี้ครับ ล็อกสายแล้วเก็บม้วนแบบเนี้ยเอาไปใช้ทุกที่ได้สบายๆ เท่าที่ลองใช้มาประมาณสัปดาห์กว่า การหลุดของตรงเนี้ยมันน้อยกว่ารุ่นอื่น ไม่รู้เหมือนกันว่าพอนานๆไปมันจะหลุดง่ายไหม แต่โดยรวมตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเขาออกแบบมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหลุดง่ายเหมือนบางรุ่นนะ ชาร์จได้ไฟสูงสุดที่ 240 วัตต์ ชาร์จมือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กนี่คือสบายมาก แก้ปัญหาเรื่องการต้องพกหลายสายคือพกตัวเดียวแล้วมันจบอะสนใจก็ปักพิกัดให้ละที่เดิมเลย